เอ๊
สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์อยู่ไหนครับ สวัสดีครับก่อน
ไม่บ้ายน้ำ
สวัสดี อ๋อ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้หนูอยู่ที่ไหนคะ หนูที่อยู่ที่สระว่ายน้ำ
ดูที่ ดูที่ต่อไปน้ำหนูจะชุดว่ายน้ำแล้ว
เออหนูแต่จุดว่ายน้ำแล้วเป็นไง นี่หนูหนูค่อยเดินนะ หนูหนูค่อยๆเดินไม่เอา โอเค <laughs> มาเล่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่ายน้ำนี่มันได้ออกกำลังกายทุกส่วนดีๆ
เอามา
อู้ เมื่อยหลายหายก็ไปไปแลนมาสิบโลอรด
ลายจับพี่
ระวังล้มนะคะ หนูค่อยๆเดิน
อู้
Hey จี
เอาตูดหนู
What are you doing?
Drinking เป็นนิด
Drinking ฮะ กินกำลังกินน้ำเหรอ เออ น้องพิมพ์กำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
ว่ายน้ำอยู่
โอ้ยหนูตับ โอเค หนูไม่กลัวน้ำแล้วใช่ไหม พี่จีถ้ากลัวน้ำภาษาอังกฤษต้องพูดว่าไงคะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
Scared of water.
Scared water เหรอ
ตัวเจโบโดเลย
Oh yes
สแกมเหรอ
เนี่ย
swimming พูดสิ swimming
ตัวที่มิน
swimming
ตัวที่มิน
สแกม
swimming
ตัวที่มิน
swimming pool
ตัวเจเรมบู
ก็คือสระว่ายน้ำ
ตัวที่ตัดว่ายน้ำ
swimming pool
อืม
เรเรมบู
ยอ
ยาวๆน่ะเหรอ
ใช่
มามาจับนี่มาจับขอบกับป้าป้านี่คุณป้านี่
แปดเลขเลยทีเดียว
อืม
พี่จี
ต้องเลี้ยวไป
ป้าภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ
ฮะ
ป้าภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ aunt น้องพิมพ์พูดสิ
เออ
aunt
โอ้ยอย่าอย่าดีดอย่าดีดตัวนี่
โอน
aunt
โอนดิ
yes ป้าก็คือป้า
เอป้า
ลุงแล้วคะพี่จีลุงแล้วคะ
อัง
Uncle. อันเดียว
uncle น้องพิมพ์พูดสิ
อังเคอร์
uncle
อันเดียว
สระว่ายน้ำภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรนะ swimming pool
ตอนวิ่งพูด
swimming pool
ตอนวิ่งพูด
<laughs> มื้อนี้วันหยุดมา
สวิมมิ่ง
อู้ต้องเลี้ยวไป
มาว่ายน้ำเล่นกัน
โดพิมอเฟรช
เออ ค่อยๆจับนะ
อยู่ไม่ได้เลยเลี้ยวไป
โอ้ย ลมคือฝนสิตกเลยพี่น้อง เออ โอ้ย
โอ้ย
โทรศัพท์ให้กระโดดลงน้ำก่อนซะเนาะ ว่ายน้ำท่าหมาว่ายน้ำว่ายน้ำบ่เป็น <laughs> ว่ายน้ำบ่เป็น
อู้ เลี้ยวไปเลี้ยวไป
โอ้ย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไปเดี๋ยวไป
เลี้ยวไปทางนี้
ค่อยๆเดินนะ ป๊าป๊าดูเขาด้วย
เออ
เริ่มใจกล้าแล้วนะ
อู้
อืม
จมน้ำเหมือนเดิมนะใจกล้าเนี่ย
ลู พระเจ้าลู
ครับผม โอเค โย swimming pool ระวังนะน้องพิมพ์ระวังนะลูก จับดีๆ
ระวังลื่นนะ
Be careful พูดสิ Be careful ระวังนะ
เทบู แม่
ค่ะ นี่
โอ
น้ำอุ่นดีขนาดน้ำมันตากแดดเบิดมือ
้
แต่สิ่งนี้มันรวดหลังหนูอ่ะ
แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวก็คงสิเย็นเนาะถ้ามันแดดก็สิบ่ร้อนหรอวะ
เย็นจ่อย
เป็นหน้าหนาวพื้นก็สิร้อนสิร้อนโอ้สิหนาว
What a fishy no.
ลงน้ำบ่ได้ดอกแนวนี้ท่านผู้ชม
ป้าไอ้สิ่งนี้มันรีดลิ้นหนูอ่ะ
เออมันดีหนูๆอ่ะ
ๆอืม
อู้
โอ้ย
เมื่อใดล่ะเขาเขาสิสอนว่ายน้ำไอจีเบิดคอร์สแล้วเหรอ
ลอย เรียนอีกสี่ปีปีหน้าปสี่ปสี่เรียนอีกที
เหรอ
เออ
หนูโดนน้ำพี่ใจด้วย
ปสี่ภาษาอังกฤษว่าไงชั้นปสี่ภาษาอังกฤษต้องพูดว่าไงนะคะชั้นปสี่ภาษาอังกฤษต้องพูดว่าอะไรนะคะ
พี่จีกันด้วยด้วย เรียกไม่ใช่มันแล้ว Grade four. มันตัว
ฮะ
Grade four.
อือฮึ
graceful โอเคกระดึงกระดึงไปกระดึงกระดึงอ่ะไป
ไอ้ไม่เห็นมันตัวเลย Sea
ออกกำลังกายจริงๆ
อืม
life.
Sailor
อ๋อ ไม่เป็นไร
Do you like swimming
Yes.
because because
Um, it's it's because of
because
It's fun. ดาบหนู
ถ้าคุณแม่จะถามหนูว่าหนูว่ายน้ำได้แล้วยังภาษาอังกฤษต้องพูดว่ายังไงคะ
หนูว่ายน้ำแล้ว Swim?
ยังยัง
Can you swim
No.
ยัง
Can you swim
I can only walk on water.
ฮะ
ดู
ฉันว่ายน้ำยังไม่ได้ แต่ลอยน้ำได้แล้ว
ฉันลอยน้ำเป็นเด้
ไม่เดินบนน้ำได้
ฉันลอยน้ำได้อยู่เด้
บนนี้ได้
เอ้ย
ฉันเดินบนน้ำได้
มื้อนี้ มื้อนี้พากันมา
ไอ้ฉันคลานบนน้ำได้เนี่ย
มาจัดร้านพี่น้องมื้ออื่นว่าสิ
พ่อแม่เป็นเค
เฮ็ดขนมขึ้นตู้
เค
บ้านเบเกอรี่
ป้าแม่เป็นเต้
สาขาสอง
เต้ แม่นะหุ่น
โอ้กว่าสิแล้วบ่อยู่บ่ฝันก็สิได้มาเปิดร้านเบเกอรี่เองว่าพี่น้องเอ้ยจังซี่ล่ะเขาเอิ้นว่าโชคชะตาวัดแล้วโชคชะตามันพาไปบ่ได้คิดว่าสิมาทำธุรกอกธุรกิจอิหยังนำเพิ่นดอก
เอ้ย นี่แล้ว
เฮ็ดบ่เป็นถ้าเพิ่นได้ถีบหัวมาแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะถีบมาแล้วก็หัวดวนตามน้ำไปแล้วสำลักน้ำไหล
ตั้มแล้วอ่ะ
เรามีผู้เชี่ยวชาญ
อึกอยู่ สำลักน้ำไหลอึกอยู่ถ้าบ่ว่ายน้ำมันก็สิตายน้ำก็เลยต้องว่ายต่อจั่งซี้แหล้วเนาะการรู้จักต้องรู้จักปรับตัวถ้าบ่ปรับตัวก็สิจมน้ำตายคือว่านั่นล่ะพี่น้องเออเรียนรู้ที่จะอยู่กับ
หลับแล้วทุกคน ปิดประตูก่อนน้อง
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราจะดีจะร้ายเราก็มองให้มันดีเนาะ
ไม่นะคือไปมันของหนู
แล้วชีวิตเราก็จะดีเองนั่นแหละ
มันเป็นการเริ่มต้น
ตราบใดที่เรามีกำลังแรงใจที่มันเป็นบวกเรื่องร้ายๆมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
มันเป็นการเริ่มต้น
คุณแม่หนูไอจีก็สิเชื่อว่าจั่งซั้นล่ะมองโลกในแง่ดีอย่ามองอะไรให้มันร้ายยังบ่ทันได้ลงมือเฮ็ดยังบ่ทันได้ลงมือทำก็เฮ็ดว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้โอ๊ยถ้าตอนเจ้าของบอกเจ้าของยังว่าเฮ็ดบ่ได้เนาะขย้อนมันคนอื่นบอกมันสิเฮ็ดได้บ่ว่าซั่นเออป๊าป๊าหันหน้าไปดูเด็กๆด้วย
เออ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 ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลั
อือโอเค น้องพิมพ์ goodbye หน่อยค่ะ พี่จีคะ don't forget หน่อยค่ะ
Don't forget to like and subscribe and say global warming and don't forget to turn on notifications.
เดี๋ยว โอเค สวัสดีครับ น้องพิมพ์สวัสดีครับ
สวัสดี ครับ
น้องพิมพ์จะไปว่ายน้ำก่อนนะครับพูดสิน้องพิมพ์ผมจะไปว่ายน้ำก่อนนะครับ น้องพิมพ์ไปว่ายน้ำก่อนนะครับ
หนูจะไปว่ายน้ำก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เยี่ยมเลยเออ
โอ้